Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะครับกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับในเวลา2ทุ่มนะ <laughs> เวลาที่เลกเปิดแล้วฟอยแล้วก็มาพร้อมกับบอสนะครับ ต้องดูซะหน่อย เฮ้ยยังไม่เปิดเหรอ เฮ้ยเปิดแล้วโอเค ก็เป็น ก็เป็นมอเตอร์เล็กนะครับผมนะ ก็เป็นทีเล็กอีกตัวหนึ่งนะซึ่งถ้าเราเข้าไปตีเราก็จะได้รูปปั้นเมทัลเล็กนะครับผมเว้ยสวยสุดยอดเลยทีเดียวนะครับก็ต้องการหุ้ยน้อยว่า 6,500 ล้าน damage เองนะครับก็อย่าลืมเข้ามาตีกันนะครับผมแล้วก็มีข่าวมากมายเลยนะสำหรับ Jurassic World The Game นะก็เรียกว่าเป็นข่าวที่แบบว่าปัญหาจัดๆเลย <laughs> ไม่รู้ว่าคืออะไรกันแน่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะปัญหาแรกเลยนะที่แบบว่าผมงงและสงสัยมากนะครับเกิดการท้วงติงกันเกิดขึ้นในสังคม Jurassic World The Game อีกแล้วมันเกิดอะไรกันขึ้นนั่นก็คือตรงตารางข่าวสารเนี่ยครับLetter News นะครับก็ ปรากฏรูปนี้ขึ้นมานะครับนั่นก็คือ Dracorex Tournament นะครับผมนะนี่ก็คือภาพของลีกหน้านะครับที่เราจะตีกันนะแต่ที่งงชะงนสงสัยที่สุดนะครับ อ่ะนี่ภาพดาโคเล็กใช่ไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ สำหรับหน้าแพ็คนะครับนั่นไงนี่ไงอีก6วันนะครับนี่ก็คือ Shark of Earth นะครับนี่ก็คือทัวร์นาเมนต์เหมือนกันนะครับ <laughs> นี่ แล้วตัวไหนกันแน่ล่ะที่เราจะตีแย่งชิงกันนะครับ ก็เป็นจระเข้นะ เกปโปสุคัตนะครับผม น่าจะอ่านเกปโปสุคัตป่ะ นะน่าจะเป็นตัวนี้แหละ <laughs> แต่ว่าอันไหนกันแน่ที่จะเป็นจริงอันไหนที่แน่ที่จะเป็นลวงก็ยังไม่ทราบได้นะครับผมโอ้ยจริงอยากได้จระเข้มากฝ่านะเพราะว่าทำไมถึงอยากได้จระเข้มากฝ่าเพราะว่าอันนี้มันก็ถ้าเราแลกก็ปลดล็อกอยู่แล้วนะครับสำหรับผมนะ <laughs> โอ้ยคืออะไรวะแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นดาโคเล็กมาในทัวร์นาเมนต์จริงๆนะผมจะไม่แลกอันนี้นะเพราะว่ายังไงผมต้องตีลีกอยู่แล้วนะครับดังนั้นจะไม่แลกอันนี้อย่างแน่นอนนะเพราะว่าความคุ้มค่ามันนั้นมีน้อยมาก <laughs> ถ้าเกิดว่าดาโคเล็กมาจริงๆนะครับ แล้วตัวไหนกันล่ะอ่ะแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับ ยิ่งชงนสงสัยเข้าไปอีกนะครับโดยที่เป็นแพ็คนี้นะครับนั่นก็เป็นแพ็ค3ตัวจิ๋วน้อยพี่ข้านะครับแต่ว่าหน้าปกกลับเป็นโดโด้นะ <laughs> เฮ้ยหรือว่าเรามันจะให้เราไปบวกกับโดโด้วะมีสิทธิ์นะครับอาการที่เราจะเข้าไปตีได้เราก็ต้องมีชินโนซอโลพารัสนะครับเพอรัสนะครับเพอริกสิเทโรโพริกนะครับ ซอโลโพริก เฮ้ยมันต้องถูกมั้งแหละเราก็จะใช้ตัวนี้แหละเจ้าสามจิ๋วพิฆาตนะสายเนื้อนะครับเข้ามาโจมตีนะแต่ว่าเราต้องมีเลเวลอย่างต่ำที่สุดคือเลเวล10นะครับซึ่งผมมี1ใบแล้วนะครับพร้อมระเบิดศึกอีก5วันข้างหน้านะครับ เราจะต้องดวลกับโดโดหรือเปล่า New Challenge นะครับมาพูดพร่ำมาเยอะแล้วเล่นกันซะหน่อยดีฝ่านะครับสำหรับลีกนะก็เปิดแล้วนะครับก็สิ่งที่เราจะแย่งตีแย่งชิงกันสิ่งที่เราจะตีแย่งชิงกันนั่นก็คือ amargasaurus นะครับผมก็เป็นสายพืชอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าแข็งแกร่งจะจัดเลยทีเดียวนะสำหรับตัววิบวับนี่นะครับมีร่างไฮบริดหรือเปล่าไม่น่ามีนะครับดูจากลักษณะแต่เป็นผมนะผม ต้องสร้างร่างไฮบริดตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับถ้าเป็นตัวผมเองนะเพราะว่าอุ้ยเอกลักษณ์โคตรเท่มาลุยกันดีฝ่านะครับ <laughs> หลังจากที่บอกข่าวสารอันมั่วชุลมุนวุ่นวายเรียกว่าสังคมปั่นป่วนเลยทีเดียวสำหรับ Jurassic World The Game ตอนนี้นะครับนี่เอาอันนี้อันนี้อันนี้นะไปลุยกันดีฝ่านะจ๊ะ ก็อะไรถ้ามันไม่ตรงยังไงก็ฝาก GM แก้ไขให้ด้วยนะครับ <laughs> มันไม่ตรงเลยอ่ะวุ่นวายจะจัดเลยทีเดียว <laughs> พูดง่ายๆนะครับผมจะต้องทำยังไงอ่ะไม่อะไรทั้งนั้นมาเลย <laughs> จะผ่านแกไปอย่างง่ายดายจงมอบแต้มให้ฉันอยู่นี่เร็วๆเข้าวันนี้แหละฉันต้องกลับไปอยู่แลกทองให้ได้กลับที่ไหนละขึ้นขึ้นขึ้นเพราะวันนี้วันแรก <laughs> เอ้ยไม่โจมตีใจไม่แน่จริงนี่ว่าโอเคมาอุ้ยมันกะจะเก็บ stack ให้ได้อ่ะชิบหายแล้วเนี่ยถ้าเราโดนโจมตี4นี่เราไปได้เลยนะเนี่ยอาการไม่ดีเลยนะแต่ว่าไม่กลัวไม่กลัวพอสู้ได้อยู่ละมาเลย <laughs> โจมตีหนึ่งโอ้โห ใจมันไม่ได้เลยอะตัวนี้มาเลย แกสู้อาเจนิโน ซอรัสของฉันไม่ได้หรอกตัวฉันใหญ่ไปเยอะแค่ตัวแกก็กลัวแล้วสินะนั่นไงเห็นไหมป้องกันจนหมดจนไม่เหลือ stack แล้วนะครับผมนะไม่ใช่มัน <laughs> บ้า เราดิมี stack เยอะอยู่มาใส่เข้ามาได้เลย <laughs> เฮ้ยโจมตี2ง่ายๆอย่างนี้ผมชนะสบายเลยอ่ะ อุ้ย อะไรกันเนี่ยไม่อยากจะชนะเลยไม่ไหวโจมตี1โจมตี2 3 4 5แถมให้ไปเลยเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่แน่จริงตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะโอเคไปแล้วหนึ่งนะครับ อย่างน้อยมันยังโจมตีเราทีหนึ่งว่ะอุ้ย ไม่ได้เห็นนานก็เท่เหมือนกันนะ <laughs> ไทแลนโนไททันนะครับมาเลยมาเลยฉันพร้อมจะกลับบ้านแล้วอยากกลับบ้านมานานแล้วมาโอ้โหลีลาจะจ้าด่ะแล้วอย่างนี้ผมจะไปถึงไหมแรงทองเนี่ยอุ้ยโดนแล้วไม่ตายว่ะ อะไรวะเนี่ยทำอะไรกันวะ <laughs> โจมตีมั่วๆแล้วกันนะผมโจมตี4อ้าวโจมเอาเผลอโจมมา5อีกปะโถเอ้ยจะโจมตีแค่4นะครับ จริง4ก็ได้แล้วอ่ะอุ้ยไม่ได้ว่ะ4ล้มไม่ได้นะโจมตี5ถึงจะล้มได้โอเค <laughs> กินเนื้อมันไม่ดุเลยวะฝั่งโน้นโดนพืชล้มไปตัวหนึ่งแล้วมาเลย มี5แล้วว่ะ อุ้ยมีโจทัตเตอร์นะมา <laughs> อีริทัตเตอร์นี่โดทัตเตอร์แหละมา โอ้ยโดน4ตายแน่นอนนี่เนี่ย โดนตบดังจังผมไม่ได้ใช้ไม่ตายเลยบ้าที่สุดเลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่ให้ชนะได้ก็พอตอนนี้ไม่ต้องคิดอะไรมาก <laughs> มาเล็กล้มใหญ่นี่นะเรียบร้อย มาถึงก็ชนะเลยทีเดียวเรียบร้อยจัดจัด โหได้21เองอ่ะแต้มแรกของผมนะเซิม เฮ้ยไปไม่ถึงไหนเลยอ่ะตายแล้ว <laughs> นี่ยังอยู่แรงไอ้นี่อยู่เลยอ่ะตายแล้ว นึกว่าจะไปอยู่แรงแลแล้วแสดงว่าตัวนี้ใครๆก็อยากได้ใช่ไหมมาเลย <laughs> เดี๋ยวฉันจะฟาดล้างพวกแกทุกคนให้หมดโอเค เฮ้ย ได้การ์ดก็ดีสิอาการนี้ได้ JW นะครับ ผมว่าใกล้เต็มทีแล้วนะครับสำหรับ100,000นะครับ <laughs> ใกล้เตียตรงนี้ <laughs> ได้ครึ่งเดียวเอง <laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิ ผมก็จะ รีบไปให้ไวอ่ะรีบไปให้ไวอ่ะไปให้เร็วอ่ะผมก็จะเลือก ไม่เอาไม่อยากรังแกเลยเอาแถวๆนี้แล้วกันเอาเป็นนี่นี่นี่โอเคเลยกลับเข้ามากันแล้วนะครับผมก็ขอดูโฆษณาหน่อยนะถ้าไม่ดูโฆษณานี่เจ็บจัดๆ <laughs> มาปรากฏตัวกันมาได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆดาโกเล็กเหมือนกันนะแต่หัวจมเหม่งไปเยอะ <laughs> หัวเหม่งไปเยอะเลยทีเดียวยังไงเรามีพืชเราไม่กลัวนะพืชจัดการได้ทุกอย่างในโลกนี้ <laughs> ใช่หรือเปล่าเราก็ตีแย่งชิงพืชไงแล้วเจอพืชบ่อยๆมันก็ไม่แปลกว่ะโอเคอุ้ยโดนมันมงเลยทีเดียวเอ้ยมันไม่มงเลยว่ามันฟาดห่างนะครับอย่างนี้ก็สบายมือ <laughs> โอ้ยโจมตี1โจมตี2ไม่มีเทคนิคใดๆอันนี้เรียกว่าเล่นง่ายจัดๆโอเค ไม่ต้องเทคนิคใดๆกันแล้วใช่ไหม มีเท่าไหร่ใส่เต็มกันเท่านั้นใช่ไหมมาเลยนี่เราโดน2เราไม่ตายนะไม่ตายไม่ตายไม่ตายสภาพนี้อมตะสุดๆ <laughs> มาเลยนี่ซุปเปอร์ซอรัสนะเว้ยมา โดน1โอ้โหมันยังเหลือ1นะครับ อย่างนี้เขียวสบายสบายอารมณ์โจมตี1โจมตี2โจมตี3นะครับแล้วเหลือ1โอ้โหเล่นแบบเยอะมันต้องเล่นกันอย่างนี้ นี่แหละคือหนทางของคนที่แน่จริง <laughs> เรียกว่าใส่เดียวอย่างเดียวเลยอะใส่จัดๆอะพูดง่ายๆเรียกว่าไม่กลัวพ่ายแพ้ใดๆเลยคนนี้มา โจมตี3โอ้โหผมไม่ตายอีกอะอมตะ <laughs> เหลือ7นะคิดดู <laughs> โอ้โหตัวเดียวล้มหมดอะจริงๆเอามาตัวเดียวก็ได้แบบเปลืองไดโนเสาร์จัดจัดการมันซุปเปอร์ซอรัส เหวี่ยงหัวไป3ทีมึนเหมือนกัน <laughs> โอเคเรียบร้อยต้องเร็วๆอย่างนี้มั่ง โอ้โหเป็นคนที่รู้ว่าสู้ไม่ได้ก็ ยังไงอะก็ใส่เต็มไปเลยนะโอเคโอ้โหเพิ่งจะแรงแรงเองเลยนี่ บรรลัยจะจัดเลยทีเดียวเมื่อไหร่จะไปถึงวะเนี่ยเอ้ยขอเปิดได้อามาสก้าซะหน่อย ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด DNA น้อยจะจัดแค่75นะครับเฮ้ยไม่ได้ดูอันดับ1เท่าไหร่วะ เฮ้ย69เลยเหรอ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันตรายมาก <laughs> ผมไม่เล่นด้วยละพูดตรงๆนะต้องเอาจริงแล้วมั้ง เราต้องเอาจริงกันซะหน่อยนะผมก็จะเอาเป็นแถวๆนี้แหละ เอาไปเอาตัวนี้ไปเอาตัวนี้ไปเฮ้ยเอานุกไปเล่นบ้างดีกว่าโอเค <laughs> ไหนๆกินพืชก็เยอะเอานุกไปเล่นมาครับเลย ก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับผมโอ้โห นี่อุตส่าห์เอานุกมาเล่นนะเนี่ย <laughs> กินพืชก็แดกเลยนะตัวแรกโอเคจัดให้เขาไปหน่อย <laughs> นี่นะ ไปแล้วนะครับมาแล้วมาจังก้าซอรัสนะครับมา <laughs> มันกัดเราเดี้ยงแน่เฮ้ยมีเดี้ยงว่ะมีแค่111เองว่ะเฮ้ยแล้วมันมาอยู่แรงนี้แล้วว่ะโอ้โหผมขอโทษด้วยไม่ได้ตั้งใจเลยเนี่ยแต่เอาของแข่งมาซะงั้นนะเราโดนนะครับเอ้ยไม่ตาย ให้มันรู้กันไปว่าใครแข็งแกร่งโจมตี1โจมตี2เอ้ยมันก็ไม่ตายเหมือนกันวะ <laughs> ผมนึกว่าผมมี stack 3แน่เหมือนไปยั่วโมโหมันยังไงใช่ปะ <laughs> ตายแน่กูไม่รอดแน่อาการนี้อุ้ยรอดนะโจมตีแค่240กว่าไม่ถึงนะไม่ถึงไม่ตายนะโจมตี2ตายไหม โอ้ยตายว่ะ266โอ้ลืมไปมัน111นะไม่ใช่101นะครับ โจมตี1แล้วก็เหลือไว้เพื่อน2นะครับสบายบือ <laughs> นี่นะฟาดห่างก็ต้องฟาดกันอย่างเงี้ยเรียบร้อย <laughs> ใหญ่ก็ไม่กลัวห่างเรายาวมา เพราโรดอนคนนี้มีการ์ดทองด้วยนะ ไม่ธรรมดานะแต่ว่าสงสัยอาหารไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะมาอยู่กับฉันเถอะเพราโรดอน แกยังกลับตัวกลับใจทันนะเห็นไหมนี่แสดงว่าตัวนี้โดนล็อกเลขแล้ว <laughs> ไม่งั้นมันโจมตีสุดตัวแล้วนะครับ ไปอยู่กับฉันเถอะ ฉันสงสารแกเหลือเกินเดี๋ยวฉันจะลากแกกลับไปนี่นะงับเบาๆพอแค่เหยาะๆนี่ก็แกล้งตายซะงั้นนะ <laughs> โอเคได้ลากกลับไปบ้านแล้วตัวนี้โอเคสู้แต่ เฮ้ยได้29สถานการณ์ดีขึ้นนะครับ มาแล้วว่ะแรงเงินต้องมาแล้วว่ะวันนี้ไหนดูสิอุ้ยพี่นะโอ้โหผู้นำมี148เลย ผมอาจจะเข้ามาช้าไปหน่อยนะครับแล้วก็พูดพร่ำไปเยอะตอนแรก <laughs> แต่ก็ไม่มีปัญหาหรอกโถเอ้ยเดี๋ยวก็ไล่จนเอ้ยได้120แล้วว่ะดีพอ70หน่อยอะ รู้สึกมีกระจิตกระใจในการตีหน่อย แรงเงินแล้วใช่ไหม แรงเงินแล้วว่าแรงเงินแล้ว แรงเงินแล้วเอาเปลี่ยนไม่เล่นแล้วตรงนั้น เรียกว่าเป็นคนใจง่ายจะจัดนะไม่เล่นแล้วนะตรงนั้นนะผมจะเอาเป็น ตัวนี้ นี่โอเคไม่เอาดีกว่าอ่อนให้หน่อยเลยก็กลับเข้ามากันแล้วนะโอ้โหคู่ต่อสู้ดีดมาอย่างไว <laughs> เรียกว่าดีดฟึบมาเลยทีเดียว ตกใจเลยไหมเนี่ยผมดูโฆษณาอยู่นะครับเฮ้ยอันนี้สิสูสีดูดีชัดๆเลยทีเดียวมา <laughs> ในสุดก็เจอคนที่เราจะต่อสู้ได้อย่างจริงจังขึ้นมาสักทีมาเลยเมทัลลองฉันไม่กลัวแกอยู่แล้ว มาเลยรอมานานแล้วคนอย่างเงี้ยนั่นมีสเต็ปสไตล์ซะด้วยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเฮ้ยป้องกันหนึ่งว่ะเฮ้ยมันก็กลัวตายเหมือนกันว่ะขนาดเรามีแค่94เองนะ <laughs> เฮ้ยเรามีน้ำไงมันเลยกลัวน้ำไงเข้าใจไหมมันไม่อยากเล่นน้ำอ่ะวันนี้โดนแล้วผมว่าผมโดนแน่เลยโจมตี2เลยหนึ่งไม่โจมตีว่ะอุ้ย มีตัวดีแต่ใจไม่ได้ไงโอเค <laughs> มันก็คงคิดว่าทำไมกูไม่โจมตีวิโจมตีได้ไงกูแพ้ธาตุมาเลย แต่มึงตายง่ายๆกูโจมตีไปนานแล้วมาโอ้โหตัวเล็กมันคู่ใหญ่เลยว่ะเรายืนเฉยๆอะ <laughs> เรายืนเป็นมาจังก้าเลยอะ <laughs> เอาซิโอ้โห นี่ขนาดมันไฮบริด เรียกว่าไฮบริดเงินนะเรานี่มันไฮบริดระดับแรกนะมันยังไม่กล้าโจมตีใส่เราอะ <laughs> เสร็จเรา <laughs> เสร็จเราเจอสูตร5เข้าไปไม่ตายนะครับตัวนี้อมตะแล้วผมมา เดี๋ยวมันกระโจนใส่เราเราก็รอดมันเลย <laughs> แค่ข่วนหน้าฉันไม่ตายหรอกจะบอกให้โจมตี6คิดได้เฮ้ยมีแต้มยัน8ศึกโจมตี6โอเคก็มันเอาไปป้องกันหมดนะครับผมเปลี่ยนตัวนะครับ <laughs> ต้องใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาซะหน่อยอ้าวเก็บไว้ให้เพื่อนนะครับเพราะว่าใช้ทีเดียวพอนี่นะ เรียบร้อยบิดเปิดอะไรเราไม่มีมี2ตัวเลย <laughs> เรียกว่าเอาบิดมาขู่2ตัวเลยทีเดียวมาตัวใหญ่ก็ไม่กลัวหรอก โดนหนามฉันแกก็ตายแล้วจะบอกให้ดูหนามบนหลังก็เปลี่ยนตัวว่ะเปลี่ยนทำไมวะเนี่ยเปลี่ยนสแต็กก็ลดลงเลยดิ ไม่อยากแกล้งเลย1 2 3 4 5นะครับแล้วก็เหลือไว้3 <laughs> นั่นไงโอ้โหเก็บสแต็กไว้หมดเลยสินะมี6อีกแล้วประวัติศาสตร์ซ้ำรอยสภาพนี้ โจมตีใครไม่ตายเนี่ยสภาพนี้มาเลย ใส่ก็มาได้เลยเขาไม่มีฉันไม่กลัวอยู่แล้ว ถ้ามงพลาดน่ะหน้าแหกเลยทีเดียวนั่นไงเห็นไหมมงพลาดหน้าแหกเลยนะครับมงไม่ดูดูที่ฉันน้ำเต็มตัวอย่างเงี้ยแกยังกล้ามงอีกเหรอบ้าที่สุดโจมตี1โจมตี2โจมตี3สบายแล้วเก็บไว้เพื่อนหมดเลยนะครับไม่ใช้แล้วใช้ทีเดียว <laughs> ใช้2ทีแล้วไม่ใช่ทีเดียวโอเคป่าไป2ตัวแล้วว่าไม่ธรรมดาตัวนี้เอามาตัวเดียวก็พอแล้วมึงเนี่ยสภาพนี้มามี4มันกล้าโจมไหมผมว่ามันไม่กล้า ดูจากลักษณะแล้วมันต้องเก็บไว้อีกอะทำเหมือนเดิมนะครับนั่นไงโจมตี4ว่ะผมไปนะเอ้ยไม่ไปว่ะยังเหลือ60ว่ะโอเคตัวเดียวปราบหมดนะเจ๋วจำสุดๆเลยทีเดียวจัดการมันดันดาโกซอรัส ขอคำรามหน่อยไม่ได้ออกมานานขวนหน้าเขาให้นี่แน่ ดันก้มหน้าเข้ามานะครับ สุดจัดตัวนี้3ยก แก่งไม่แก่งให้มันรู้ไปอ่ะตัวเดียวล้มหมดเลย3ตัวสุดอ่ะตัวนี้มาเปิดตุ๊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 ดขอแบงค์ซะหน่อยนะไหนๆก็ไหนๆนะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยว600สุดจัดเลยอันนี้โอ้โหค่อยประทับใจหน่อยเฮ้ยผมใกล้จะเข้าแรงทองแล้วนะทุกคน <laughs> ก็ราชาการ์ดทองก็ต้องไปอยู่แหลงทองเด้นะมันเรื่องธรรมชาติธรรมดาปกติที่โลกมนุษย์ก็จะต้องเป็นกันโอเคเน้น damage นะอันนี้ เอ้ยเอาน้ำไป2ตัวบ้าบอที่สุดไม่ได้ เฮ้ยเอาพืชไปตัวหนึ่ง <laughs> ไม่เอาดีกว่าผมเอานกไปดีกว่าโอเคแค่นี้ก็น่าจะสู้ได้ละน่าจะไหวนะเอาโดโด้ไว้นะครับเอาไว้เป็นไม้ตายนะปัดก็กลับเข้ามากันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับโอ้โห อะไรกันเนี่ย มันมีนกด้วยอันตรายตรงนกเนี่ยครับดู damage เยอะด้วย371เลยทีเดียวนี่กูเอาพืชมาตัวหนึ่งดีกว่า300อุ้ย371นี่มันเพิ่มเกือบ600เลยนะ <laughs> มันเพิ่ม500กว่าเลยนะชิบหายจะจัดเลยทีเดียวมาใส่เข้ามาพี่เฮทองคำฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วฉันมีมาเราก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะซีโคดอนโตตอรัสนะครับมาเลยนั่นไงเปลี่ยนตัวจริงๆด้วย <laughs> แต่ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกป้องกันเอาไว้ก่อนยังไงก็อยู่รอดโอเค ป้องกัน2นะครับยังไม่ตายยังไม่ตายอันแน่ความได้เปรียบหมดไปแล้วอ่ะ <laughs> ทีนี้แหละเสร็จโจละตายแน่นอนแก <laughs> มันหรือเราน่าจะเป็นเรานะผมว่ามันไม่โจมตีว่ะ ดูจากอาการแล้วโจมไหม ไม่โจมตีจริงๆด้วยดังนั้นผมเล่นด้วยไม่ได้แล้วนะเปลี่ยนตัวก่อนโอเค <laughs> แล้วก็เก็บให้ก้องได้หมดเลยนะเพราะก้องมี damage นะครับโอเคป้องกัน2ว่ะ ชิบหายแล้วโดนมันโจมแน่ๆเลยผมดูอาการแล้วไม่น่ารอดนะครับ สภาพนี้เฮ้ยแต่ว่าเรามี6นะตาต่อไปโจมตี2เหลือ1ว่ะอุ้ยยิ่งหนักเข้าอีก ไปแล้วว่ะไอคนนี้ฉลาดมาก ฉลาดจริงๆอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเรามีต้อง6โจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4นะครับแล้วก็เหลือไว้เพื่อน2พอแล้ว <laughs> ตายซะจัดการมันกองงับ 1,400กัดเยอะไปหน่อยมันเหลือไว้ตัวหลังนะครับ ฉลาดจัดๆเลยทีเดียวอุ้ยมี The Big One ด้วยอ่ะโอเค อุ้ย The Big One นี่ท่ามันเท่มากเลยนะผมชอบมากเลยให้กัดท่าดิอยากจะเห็นท่าแล้วเกิน <laughs> กัดท่าจริงด้วยเอาแล้วดันล็อกหลบโอ้โหหลบซ้ายหลบขวา งับเขาที่หน้าผมตาย <laughs> เอ้ยท่าเท่จัดจัด <laughs> โอเคแหมได้เห็นอีกครั้งหนึ่งครับโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะครับแล้วก็อุ้ยมี800เลยอุ้ย มันเหลือน้อยมากเลยนะ เหลือแค่70เอง ต้องป้องกันไหม 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28อ่ะป้องกัน1ดีกว่าเดี๋ยวไว้2นะครับมา <laughs> ตายซะนี่นะเรียบร้อย73โอ้ยจริงๆเราปล่อยได้เลยนะมันโจมตีไม่ถึง600นะเต็มที่ก็500ฝ่านะ400ฝ่านะ โจมตี3แจ๋วจำสุดๆชนะแล้วนะครับ <laughs> วันนี้เอานันดามานี่เจ๋วจำทุกตัวเลยทีเดียวความแข็งแกร่งนี่ไม่ต้องพูดถึงกัดมัน เงียบ เรียบร้อย 2,900 ไม่ตายให้มันรู้กันไปนะครับ แข็งแกร่งจริงๆ อุ้ยได้34เลยอ่ะ ต้องมาแล้วแต้มนั่นนะไล่ที่1แล้วนะ <laughs> อุ้ยที่1มี148อุ้ยห่างกันแค่7แต้ม เรายังอยู่ที่9เลยเหรอ <laughs> เอ้ยมันเยอะไปไหมแค่7แต้มเนี่ยอะซี ได้อาหารนะครับ อะไรก็ดีทั้งนั้นนะตอนนี้เพราะว่ายังไม่มีอะไรเต็มนะครับ เราจะไปแรงทองแล้วเราจะไม่เล่นตรงนั้นแล้วนะครับอันตรายสุดๆคือเล่นตรงนั้นต่อไปเนี่ยเรียกว่าชีวิตพลิกผันแน่นะครับ ผมจะไม่เอาแล้วนะตรงนั้นผมก็จะ ไม่ได้ว่ะต้องมี damage ซะหน่อยว่ะเอาอันนี้นะแล้วก็อันนี้นะครับแล้วก็เอาน้ำตัวนี้นะครับโอเค น่าจะฝากความหวังไว้กับพวกนายทุกคนได้แล้วโอเคไปลุยกันดีกว่าอ่ะมาดูคู่ต่อสู้กันหน่อยนะครับผมดูสิเฮ้ยก็ไม่ได้โหดมากนะ แต่ตัวกลางโหดสุดๆเลยเมเทีย <laughs> โอเค วิพอไหวอยู่พอสู้ได้นะเมเทียมี500ป้องกันไว้ก่อนนะครับยังไงต้องเปลี่ยนมาง่ามเราอย่างแน่นอนครับดูอาการแล้วมา <laughs> ดูอากาศแล้ว ผมก็คงต้องบอกลาดาโคเล็กเลเวล10แล้วนะครับเพราะว่าคิดว่าเนี่ยจะต้องเอาไปแลกที่เรือนะครับ <laughs> แต่ว่าอาจจะมา level max ก็ได้ใครจะไปรู้มาเอาโจมตีหนึ่งโอ้โหนี่แหละที่รอคอยแล้วก็ ป้องกัน2ดิ <laughs> เดี๋ยวถ้ามันโจมตี2อีกยิ่งเข้าทางเรานะครับมาเลย <laughs> แกเอาชนะฉันไม่ได้ง่ายๆหรอกฉันจะบอกให้โจมตี2อ้าวทำอะไรไม่ได้นะครับป้องกัน3ไว้ก่อนมา <laughs> จริงเราพลาดไม่ได้แม้แต่ stack เดียวเลยนะพลาดเราแพ้เลยนะครับเนี่ยมา ซิมันจะโจมตี3ไหมมันใส่สุดอะไอตัวนี้มาเลย <laughs> ผมว่ามันไม่โจมตี3แล้วมันคิดหนักเหลือเกินโจมตี3ว่าโอเค งับผมไม่ตายว่ะ รอดไปได้ยังไงเนี่ยไม่น่าเชื่อเปลี่ยนตัวสิครับจะอยู่ได้ยังไงอะ <laughs> เราก็รอโอกาสนี้แหละโจมตี1แล้วโจมตี2นะครับเหลือไว้เพื่อน1สบายตายซะ <laughs> นี่นะเมเทีย หลักยืนไม่ดีใช่ไหมโดนฟาดห่างทีเดียวถึงกับขั้นล้มหงายท้องไปเลยนะครับมาโอ้ย ไอ้นกแก่นี่ นกแก่อันตราย <laughs> อันตรายจริงๆ330เนี่ยโห damage เยอะเหมือนกันนะเนี่ยกล้าจิกเซล4ไหม จิก3ว่าเหลือไม่1อีกโอ้โหจิตใจมันไม่มาดมั่น <laughs> เราตายนะครับมา ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ มันเหลือ1ใช่ไหมโอเค มันเหลือ1แล้วเปลี่ยนตัวสิครับอยู่ได้ไง <laughs> มาดาโคเล็กออกมาอีกทีนะครับโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะครับเหลือไว้เพื่อน1อีกแล้วเหลือ1นี่แหละเราใช้สูตร1มั่งนี่นะไป <laughs> มาเลยอุ้ยมันต้องโจมตีเรา3อยู่ดี อัตราชนะสูงมาก โอ้แต่ว่ามี เราล้มไม่ได้นะเนี่ยอาการนี้นะครับ เฮ้ยล้มได้ดิเรามี5เหมือนกันไง <laughs> เรามี5เหมือนกันไงโอเค นี่เราเอาลอกสูตรมันมาเลยใช่ไหมสูตร1นะแบทคิโอซอรัส มันกล้าโจมตีเราไหมโจมตี3ว่าโอเคเป็นไปตามแผนเป๊ะ 1,300กระเด็นกระดอนมาเรามี สบาย สบายมาก <laughs> จะก็ใช้สูตรหนึ่งมันแกยังไงล่ะตายซะแบทคิโอนี่นะกัดเขาให้กระชากลำไส้กระเด็น <laughs> ไม่ถึงขั้นนั้นไม่ถึงขั้นนั้นอันนั้นโหดเกินไปอันนี้แค่เอาจมูกแตะเฉยๆแกล้งหลอกกัด <laughs> โอ้โหได้36ไม่ได้แล้วแรงทองต้องมาแล้วนะครับ ราชาการ์ดทองอย่างผม <laughs> วู้ แรงทองแล้วนะจ๊ะ เฮ้ย ได้10แบงค์โอเค <laughs> ถือว่าต่อยอดนะเฮ้ยดูอันดับ1เท่าไหร่วะ วิเกือบ300เลยเหรอ บ้าบอที่สุดเลยนะครับผมอยู่อันดับที่วิ150ห่างกันหน่อยเดียว <laughs> ห่างกันหน่อยเดียวเอาอีกสักยกดีฝ่านะครับเพื่อความเรียกว่าปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ เฮ้ยมันคงโหดขึ้นแล้วผมดูอาการนะผมจะไม่เอาพวกนี้ไปเลยไม่เอาไม่ใช้ไม่ใช้เด็กๆเขาเล่นกันประมาณนั้น ผมก็จะเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันกูว่าทีนี้เจอโหดจะจัดเลย <laughs> มีประเด็นมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ที่จะเจอโหดจัดๆนะ เอาตัวนี้ไปดีกว่าเน้น damage หน่อยนะครับอ่ะไปน่าจะได้แล้วล่ะไปลุยกันดีกว่าเลยโอ้โห กลับมาก็ตกตะลึงเลยทีเดียวที่เนื้อเต็มไปหมดเลย โอ้ยโดยเฉพาะตัวแรก 1,600 เลยเหรอ900โอ้โห นี่มาเป็นจุดอ่อนแท้ๆเลยเพื่อนโอ้โหตีแรกผมก็จะเอาน้ำมาอยู่แล้วนะแต่ว่าเฮ้ยเราก็มีเปอร์เซ็นต์ชนะได้ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนอย่าไปกลัวมันมาก <laughs> จิแกนโนโตซอรัสเนี่ย gen 2มันไม่มี damage หรอกจะบอกให้แต่380เลยนะไม่มี damage <laughs> แค่กายักษ์เท่านั้นเลยอย่าไปกลัวมันเอ้ยมันให้โอกาสเราเก็บ stack ด้วยอ่ะใจมันได้คนนี้ เรียกว่าไม่ประมาทเลยนะ <laughs> ประมาทเข้าไปเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวฉันจะล้มแกอยู่นี่แหละมา <laughs> จิแกนโน ในหนังแกก็ประมาทตายมาแล้ว นั่นไงโอเคมันจะเก็บไว้หนึ่งทำไมวะผมไม่เข้าใจ <laughs> หรือมันจะใช้สูตรหนึ่งในการชนะผมก็มีเปอร์เซ็นต์นะเป็นมีประเด็นเป็นไปได้มา <laughs> แต่แกอยากจะชนะฉันแล้วก็แกต้องพยายามกว่านี้ ว่าฉันไม่ใช่ขนมให้แกเคี้ยวง่ายๆหรอกจะบอกให้มา <laughs> โอ้ damage เราน้อยนะ200 200นี่จะล้ม 1,600นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ เก็บไว้4เลยนะมา <laughs> อุ้ยมันมี6แล้วว่ะ ทีนี้มันก็ฆ่าอุ้ยมี5เว้ยนึกว่ามี6นะมันป้องกันเยอะเกินไปไงป้องกันเยอะเกินไป <laughs> มาใส่เข้ามาโจมตี5ว่ะโอเคมันเก็บ stack มาเพื่อที่จะโจมตีเรา5ตายไปแล้วนะครับ เฮ้ยมี281ฝ่าจะโจมตี 1,600 แน่1 2 3 4เอ้ยโจมตี4เองว่ะแล้วก็ เก็บไว้เพื่อนหมดเลยนะครับไม่ต้องป้องกันใดๆทั้งนั้นป้องกันเป็นอุปสรรคนะครับที่เราจะชนะได้ สถานการณ์อย่างนี้ต้องเสียสละซึ่งกันและกันนะครับ มาดูว่าไดโนเสาร์ของใครจะสามัคคีมากัน ของใครจะแน่จริงมากันมา นี่ไงเห็นไหมตายเลยนะ <laughs> โดนราชาเซกากัดก็ให้นะครับไปแล้วสไปโนแรปเตอร์กูมา นี่แหละตัวความหวังนะครับ เป็นตัวที่จะล้มทั้งหมดนะครับโจมตี1โจมตี2แต่ไม่ใช่ด้วยพลังของตัวเองนะครับด้วยพลังของเพื่อนที่ส่งทอดกันมานะครับ โอเคมาตายซะอย่าอยู่เลย ให้มันรู้จักความสามัคคีซะมั่งนี่นะ แกคิดว่าฉันจะล้มช้างอย่างพวกแกไม่ได้ใช่ไหมแกคิดผิดแล้วเต็มตัวเต็มใจตายได้เลยจะส่งพวกแกไปลงนรกให้หมดมา โอ้ยโจมตีสี่ไม่เข้าหรอกนี่นะ โดยสไตล์ที่เพื่อนเก็บไว้ให้นะครับ <laughs> ตายซะเถอะจัดการมันไดโมโพดอน เล่นมันจัดๆโอ้โหมึงกัดได้แค่นี้ <laughs> อุ้ย 3,336 วันเมื่อกี้โอ้เกือบ3หมดเลยอ่ะงวดนี้ต้องมี3แน่ โอ้โหชนะได้อย่างไม่น่าเชื่อให้36แต้มเลยนะครับ ไล่จี้จะจัดอ่ะ <laughs> ขาดอีกแค่อุ้ยไม่เยอะนะ ไม่เยอะไม่เยอะ70 ฝ่าแต้มนะครับตุ๊ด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 โอ้ยแบงค์เขียว ได้150 <laughs> อ่ะก็พอดีฝ่านะสำหรับค่ำคืนนี้นะก็ สิ่งที่อยากจะบอกเลยก็ฝาก GM ไปแก้ไขด้วยกูละงงเหลือเกิน <laughs> ก็การกระทำของพวกมึงเนี่ยกูละงงเหลือเกินอะไรของมึงวะเนี่ยทัวร์นาเมนต์นี่มึงจะเปิดอันไหนกันแน่ แต่ว่าเปิดอันไหนผมก็ตีหมดแหละนะอุ้ยกูได้จะจัดเลยว่ะ ตายแล้วสงสัยผมต้องได้อีกใบหนึ่งอย่างแน่นอนนะดูจากอาการแล้วนะมาไวพุ่งไวจะจัดอ่ะ พอดีฝ่านะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับลีกเป็นยังไงมั่งนะครับอย่าลืมตีกันนะจะบอกให้มีโอกาสได้สูงเลยนะลีกนี้มั้ง <laughs> ก็มันคงจะเคยเปิดไปครั้งหนึ่งแล้วเพราะมันไม่ใช่ตัวใหม่นะผมเดาเอานะเพราะว่าเกมนี้มันต้อง8ปีแล้วนะไม่ใช่แบบว่าเพิ่งจะปี2ปีนะเป็นเกมเก่านะแต่ก็ยังคงมันอยู่เสมอแหละ ตัวผมก็เล่นมา1ปีแล้วนะเกมนี้นะครับเล่นตั้งแต่ศูนย์มาเลยนะก็ พยายามเก็บสะสมทรัพยากรมาเรื่อยๆนะอ่ะพอจริงแล้วนะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปละไฟ